สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่นิยายเสียงเรื่อง แม่เลี้ยงแสนดีที่หนึ่ง บทที่ห้าสิบเอ็ดตื่นเต้นจนนอนไม่หลับ ไปเฟยหลงมองสตรีที่อยู่เบื้องหน้าด้วยแววตาลึกซึ้ง หลายอย่างที่นางพูดมาค่อนข้างตรงกับที่เขาคิด หากฮ่องเต้ทำได้และเข้าใจในสิ่งที่เจ้าอิงวาบอกจริงๆอนาคตคงได้รับการสนับสนุนจากประชาชน และมีคนเชื่อมั่นในตัวพระองค์แน่นอน ถึงตอนนั้นบัลลังก์ของพระองค์คงมั่นคงมากขึ้น เขาคงไม่ต้องห่วงกังวลอีกต่อไปแล้ว ราชครูกงยี่ยังทำหน้าที่แจ้งกติกาการแข่งขันด้วยตัวเอง ก่อนที่จะเปิดประมูลภาพวาดทั้งเจ็ดภาพ มีกติกาจะแจ้งให้ทราบในวันพรุ่งนี้จะเป็นการแสดงฝีมือครั้งสุดท้าย เป็นการวาดภาพบนผนังห้องโถงแห่งนี้ ขอให้ทุกคนแสดงฝีมือให้เต็มที่ เพราะภาพนั้นจะเป็นการตัดสินและประกาศรายชื่อคนที่ได้อันดับที่หนึ่ง หน้าประตูเมืองหนานจิงการแข่งขันจะเริ่มต้นในยามยามเฉิน เจ็ดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที สิ้นสุดในยามโย สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบแปดจุดห้าเก้า น.ขอให้ทุกคนจับฉลากเลือกมุมกำแพงที่จะแสดงภาพวาด หากได้แล้ววันพรุ่งนี้ตำหนักจะเปิดให้เข้ามาทำงานโดยให้มีผู้ช่วยมาได้ไม่เกินสองคนเท่านั้น เมื่อเห็นว่าทุกคนเข้าใจกติกาแล้วก็เริ่มต้นการประมูลที่รอคอยทันที ภาพวาดที่แสดงต่อหน้าพระพักตร์เมื่อสักครู่ถูกเอามาวางด้านหน้าพร้อมกับแจ้งราคาประมูลขั้นต่ำเอาไว้ทั้งหมด เจ้าอิงวาเองก็รอดูเหมือนกันว่าใครจะประมูลภาพวาดของนาง เพราะรูปภาพที่นางวาดขึ้นอาจไม่ถูกใจใครหลายคน เนื่องจากนางวาดเพื่อจุดประสงค์อย่างอื่นแฝงอยู่ ไม่ใช่แบบที่คนอื่นต้องการไปประดับบ้าน ทันทีที่การเปิดประมูลเริ่มต้นขึ้น ตามที่หลายคนกำลังรอคอยบรรยากาศทุกอย่างดูคึกคักขึ้นทันที ราชครูกงยี่ก็ถือโอกาสนี้เข้าประมูลภาพของเจ้าอิงวาด้วย หลายคนที่ได้ยินความหมายของเจ้าอิงวาก็อยากจะได้มาเก็บเอาไว้ หลายคนที่มาก็หวังจะนำไปเพื่อถวายกับฮ่องเต้น้อยเพราะเห็นว่าพระองค์ชื่นชอบภาพนี้เช่นเดียวกัน แต่ไม่อาจใช้เงินคลังหลวงมาประมูลได้เพราะไม่อย่างนั้นคงมีคนใช้เป็นข้ออ้างในการโจมตีได้จึงได้แต่ตัดใจไป ราคาประมูลในเมืองหลวงทำให้เจ้าอิงวาได้เปิดหูเปิดตาเป็นอย่างมาก นางเคยคิดว่าการประมูลภาพที่เมืองอู้หยวนได้ราคาดีแล้ว แต่เทียบกับที่นี่แตกต่างกันหลายเท่านัก ทำให้เห็นว่าศิลปะมีค่ามากแค่ไหนในยุคนี้ การประมูลเป็นไปอย่างดุเดือดราคาประมูลของตัวแทนทุกคนไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ เหรียญทอง ซึ่งค่าเงินของที่นี่คือ หนึ่งพัน อีแปด เท่ากับ หนึ่ง ตำลึงเงิน หนึ่งร้อย ตำลึงเงินเท่ากับ หนึ่ง ตำลึงทอง หนึ่งล้านตำลึงทองเท่ากับ หนึ่ง เหรียญทอง ซึ่ง หนึ่งล้านตำลึงทองนางเพิ่งจะเคยเห็นมันครั้งแรก ตอนที่ขายภาพวาดให้ไปเฟยหลง ดวงตาหญิงสาวเป็นประกายมีความสุขจนแทบจะหุบยิ้มไม่ได้ รอฟังเสียงขานของขันทีที่แจ้งจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆอย่างอารมณ์ดี นางรวยแล้ว เมื่อการประมูลภาพสิ้นสุดลงเจ้าอิงวาได้เงินกลับไปหกสิบแปดเหรียญทอง และคนที่สามารถประมูลภาพของนางไปได้ ใครจะคาดคิดว่าเป็นองค์ชายจากแคว้นถังที่เป็นตัวแทนจากแคว้นอื่นกลับมาประมูลภาพของคนอื่นแทน ถึงแม้ว่าจะไม่เข้าใจนักแต่ในเมื่อเขาเอาเงินมาให้ใครได้ไปก็ไม่เกี่ยวกับนางแล้ว ขอบคุณสำหรับการประมูลหลังจากจบงานภาพวาดจะถูกส่งไปให้กับคนที่ประมูลสูงสุด ยอดเงินทั้งหมดที่ได้จากการประมูล จะมอบให้กับตัวแทนที่วาดภาพทั้งหมด โดยไม่มีหักค่าใช้จ่ายอื่นใดทั้งสิ้น เพราะตอบแทนความเหนื่อยล้าและความสามารถที่มามอบให้ทุกคนที่นี่ได้เห็นผลงานดีๆเช่นนี้ เสียงตบมือดังกึกก้องไปทั่วห้องโถง ฮ่องเต้น้อยรับสั่งนิดหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจกับทุกคนในวันพรุ่งนี้ จากนั้นก็กล่าวปิดงาน พอฮ่องเต้กับองค์ไทเฮาเสด็จกลับแล้ว ตัวแทนแต่ละแคว้นเลือกกำแพงที่จะทำการวาดภาพบนผนังครบทุกคนเสร็จ หลายคนก็เริ่มลากลับแต่ก็มีหลายคนอยากมาถามไถ่เจ้าอิงวาว่านางจะมีภาพวาดเปิดประมูลอีกหรือไม่ แต่ก็ไม่กล้าเมื่อเห็นปรมาจารย์หลี่เหยาอยู่กับนางตลอดเวลา ซึ่งตอนนี้พวกเขาเริ่มจะคุ้นเคยภาพนี้ดีขึ้นแล้ว อิงอิงพรุ่งนี้จะให้ปู่ไปรับที่จวนไหม ปรมาจารย์หลี่เหยาถามขึ้นอย่างกระตือรือร้นหลังจากได้รู้ว่าเจ้าอิงวาตั้งใจจะวาดภาพที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน เพียงแค่ได้ยินว่าดินแดนแห่งสวงสวรรค์เขาก็แทบจะนอนไม่หลับกระมังคืนนี้ อยากจะเห็นโดยเร็วว่ามันจะเป็นภาพอย่างไร เจ้าอิงวามองหน้าไปเฟยหลงแล้วก็ส่ายหน้าให้กับหลี่เหยา ไม่ต้องเจ้าค่ะ มาเจอกันที่นี่ดีแล้วเพราะยังมีของที่ต้องทยอยขนมาด้วยข้าอยากจะตรวจสอบให้ครบก่อนจะได้ไม่เสียเวลาทำงานด้วย ตกลงพรุ่งนี้ยามเหมา ห้านาฬิกาถึงหกนาฬิกาห้าสิบเก้านาที มาเจอกันที่นี่ ก่อนการแข่งขันตัวแทนสามารถมาก่อนเวลาได้เพื่อเตรียมพื้นที่และอุปกรณ์ แต่จะเริ่มทำได้ก็ตอนประกาศเปิดงานเท่านั้น ดังนั้นใครจะมาก่อนก็ไม่มีผลอะไร แต่เดาว่าทุกคนก็คงจะมาก่อนเวลาเช่นเดียวกัน เจ้าคะเช่นนั้นข้าขอลากลับไปพักผ่อนก่อนนะเจ้าคะ ท่านเองก็พยายามนอนให้หลับอย่าตื่นเต้นเกินไปเดี๋ยวไม่สบายมาจะแย่นะเจ้าคะ เจ้าอิงวาเอ่ยยิ้มยิ้มเมื่อเห็นดวงตาของหลี่เหยาคล้ายกับว่าเขาย้อนไปยังสมัยก่อน ตอนแสดงผลงานครั้งแรกก็นอนไม่หลับเพราะความตื่นเต้น วางใจเถอะข้าจะกลับไปพักผ่อนให้ดี ปรมาจารย์หลี่เหยาหัวเราะกลบเกลื่อน การแสดงออกของเขาคงชัดเจนขนาดนั้นเลยหรือ หญิงสาวขึ้นรถม้ามาก็เอนตัวพิงผนังอย่างอ่อนล้า ไม่ได้เหนื่อยวาดภาพแต่เมื่อยหน้าที่ต้องรักษาภาพลักษณ์และต้องเก็บอาการความเบื่อหน่ายที่ต้องพูดซ้ำไปซ้ำมายามถูกขอร้องให้วาดภาพเหมือนให้ จบงานนี้นางคงจะพักก่อนดีกว่า ทั้งสองคนนั่งภายในรถม้าเงียบๆไปเฟยหลงเห็นหญิงสาวนั่งหลับตาพริ้มอยู่สีหน้าก็แสดงกังวลออกมา เหนื่อยหรือ ไม่ถึงขนาดนั้นเจ้าค่ะแค่คิดถึงความสงบสุขที่บ้านมากกว่า เจ้าอิงวาตอบกลับทั้งที่ยังหลับตาอยู่ พร้อมกับคำถามที่นางอยากจะถามเขาหลายครั้งแต่ก็ลืมมันทุกครั้ง เป็นเพราะนางไม่ค่อยได้เจอเขาเท่าไหร่นัก เสร็จงานแล้วข้าขอกลับบ้านได้เลยไหมเจ้าคะ หรือต้องรออะไรหรือเปล่า หากเจ้าอยากกลับเลยก็ย่อมได้หลังจากเสร็จงานนี้ให้เจ้าเตรียมพร้อมร่างกายสักสองวันค่อยออกเดินทาง ขอบคุณมากเจ้าค่ะ เจ้าอิงวาลืมตาขึ้นมาดวงตาเป็นประกายสดใสในยามค่ำคืน ภายในรถม้าไม่มีแสงสว่างมากนัก เห็นเพียงเงาวูบวาบของแสงจันทร์ที่ส่องลงมาผ่านช่องหน้าต่างบานเล็ก นางจึงไม่ได้เห็นว่าตอนนี้เขามีสีหน้าแบบไหนเมื่อเห็นดวงตาคู่นั้นของตัวเอง เพราะกำลังมีความสุขที่เขาไม่คิดจะรั้งนางเอาไว้เพื่อผลประโยชน์อย่างที่นางกังวล ท่านแม่ พอก้าวเท้าเข้ามาในห้องหญิงสาวก็ถูกเด็กน้อยก้อนกลมพุ่งเข้ามากอดอย่างรวดเร็วจนเกือบล้มลงไปนอนบนพื้นแล้ว ดีที่มีเสี่ยวซีช่วยพยุงหลังของนางเอาไว้ก็คงจะเป็นเช่นนั้นจริงๆ เจ้าอิงวาไม่คิดว่ากลับมาถึงจะเจอลูกชายยังไม่นอนทั้งทียามนี้ก็ดึกมากแล้ว ทันทีที่เห็นนางเขาก็วิ่งเข้ามากอดทันที ท่านแม่เหนื่อยไหมหิวข้าวไหมขอรับ เอ ทำไมวันนี้ลูกชายของแม่ถึงใจดีขนาดนี้นะ แถมยังไม่นอนอีกมีอะไรจะบอกแม่หรือเปล่าไหนพูดมาสิ หวังอี้หลินยิ้มหน้าแป้นกอดเอวมารดาพร้อมกับทำเสียงออดอ้อนจนหน้าหมั่นเขี้ยว จึงถูกนางยืดแก้มทั้งสองข้างเล่นเพื่อเป็นการลงโทษที่ไม่ยอมนอน พรุ่งนี้ปู่สือจะเข้าวังไปดูท่านแม่วาดภาพ เสี่ยวหลินขอไปด้วยได้ไหมขอรับ จะไปก็ได้แต่ต้องสัญญาว่าจะไม่งอแงหรือวิ่งเล่นไปทั่วต้องอยู่กับปู่สือตลอดเวลาทำได้ไหมล่ะ ได้ขอรับท่านปู่บอกเสี่ยวหลินแล้วว่าห้ามซน ไม่เช่นนั้นจะถูกจับไปขังแล้วจะไม่ได้เห็นท่านแม่อีกเลย เสี่ยวหลินจำได้ ดีมากเช่นนั้นหากเจ้าไปนอนรอแม่ที่เตียงก่อน พอแม่อาบน้ำเสร็จแล้วจะตามไป เมื่อได้อย่างที่ต้องการแล้วหวังอี้หลินพยักหน้าวิ่งปีนขึ้นไปบนที่นอน พร้อมกับดึงผ้าขึ้นมาห่มหลับตาลงอย่างว่าง่าย เพราะเขาเองก็ง่วงแล้วเหมือนกัน เจ้าอิงวาอาบน้ำอย่างรวดเร็วจากนั้นก็ดึงร่างลูกชายที่หลับไปแล้วเข้ามากอดแล้วหลับตามไปอย่างรวดเร็ว ฟ้ายังไม่สว่างจวนเสนาบดีไปก็จุดโคมสว่างไปทั่วจวนแล้ว เนื่องจากต้องใช้คนขนอุปกรณ์กับสีชายคอจำนวนมากเข้าวังหลวง พอเจ้าอิงวาออกมาก็พบไปเฟยหลงนั่งรอทานอาหารเช้า ที่คนของเขาจัดเตรียมเอาไว้อยู่ก่อนแล้ว พร้อมกับนมถั่วเหลืองถ้วยโปรด หญิงสาวยิ้มบางพร้อมกับเอ่ยคำทักทาย เขาเป็นคนไม่ค่อยพูดนางเองก็ไม่ใช่คนชอบคุยบรรยากาศจึงค่อนข้างอึดอัดเล็กน้อยหากไม่ทำอะไรเลยก็คงจะอึดอัดกว่านี้ อรุณสวัสดิ์ตื่นเช้าเหมือนกันนะเจ้าคะ อืม ชายหนุ่มกรอบตาไปมาเมื่อนึกได้ว่าหากเขาไม่ชวนคุยทุกอย่างก็คงจะไม่คืบหน้า จึงนั่งหลังตรงพยายามคิดว่าจะชวนนางคุยเรื่องอะไรถึงจะดี แฮ่ม ข้าเคยชินนะเมื่อคืนเจ้านอนหลับสบายไหม สบายดีเจ้าค่ะอากาศค่อนข้างหนาวเลยทำให้ไม่อยากลุกจากที่นอนเลยด้วยซ้ำไป หากอยู่หมู่บ้านหวงหลินหากไม่เที่ยงข้าคงไม่ลุกขึ้นจากที่นอนแน่ๆ เจ้าอิงวาพูดทีเล่นทีจริงไปเฟยหลงก็ยิ้มตอบคงมีแค่สตรีอย่างเจ้าอิงวาเท่านั้นกระมังที่พูดเช่นนี้ออกมา จบงานนี้เจ้าอยากจะนอนนานแค่ไหนก็ได้แล้ว หลายวันมานี้ต้องลำบากเจ้าไม่น้อย ข้าอยากขอบคุณคุณเจ้าจริงๆที่มาที่นี่ ไม่เป็นไรเจ้าค่ะบอกตามตรงครั้งแรกข้าก็มีบ่นในใจเหมือนกันเพราะต้องเร่งงานและการเดินทางเช่นนี้ค่อนข้างเหนื่อยมาก แต่หลังจากได้เงินเมื่อคืนนี้ความเหนื่อยล้าไม่มีหลงเหลือแล้วเจ้าค่ะ เจ้าอิงวาฉีกยิ้มกว้างเมื่อนึกถึงจำนวนเงินที่ได้ ขากลับนางมีงบซื้อของกลับไปไม่น้อย นางจะซื้อชุดใหม่ให้ลูกชายอีกหลายชุดเลย เพราะทั้งแบบและเนื้อผ้าเรียกว่าแตกต่างจากเมืองอู้หยวนลิบลับเลย ไปเฟยหลงได้แต่ยิ้มโดยไม่พูดอะไร เขาแอบมองนางกินอาหารเงียบๆเมื่อคืนเขาเองก็คิดจะประมูลภาพขนาดนางเหมือนกัน เพียงแต่เขาไม่อยากเปิดเผยตัวตนมากเกินไป ในฐานะขุนนางหากมีเงินมากเกินไปก็คงทำให้คนตั้งแง่เอาผิดได้ เขาไม่อยากมาวุ่นวายเรื่องพวกนี้จึงปล่อยให้คนอื่นได้ภาพนั้นไป พอหลังจากกินอาหารเสร็จรถม้าสองคนก็เคลื่อนขบวนไปยังวังหลวง คันแรกเป็นเจ้าอิงวากับไปเฟยหลง คันที่สองเป็นอุปกรณ์ที่จะใช้ในการวาดภาพ ตอนเย็นหวังอี้หลินกับหมอสือจะตามไปทีหลัง เพราะถึงไปตอนนี้ก็คงจะเบื่อ ไปเฟยหลงเห็นว่ามีคนมามากขึ้นแล้วจึงสั่งให้นางกำนัลคอยดูแลเจ้าอิงวา ส่วนตัวเขาต้องเข้าไปคุยงานที่ค้างอยู่ไม่สามารถอยู่เป็นเพื่อนนางที่นี่ได้ ข้าไปเข้าหาราชครูก่อนนะเดี๋ยวข้ากลับมาหากมีอะไรต้องการให้คนไปหาข้าที่ตำหนักใหญ่ได้เลย เจ้าค่ะขอบคุณที่มาส่งนะเจ้าคะ ข้าเห็นปู่เหยามาแล้วเดี๋ยวข้าจะไปหาเขาท่านไม่ต้องห่วง เจ้าอิงวามองคนที่มาก่อนนางตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างพร้อมกับรอยยิ้ม ดูเขาจะตื่นเต้นมากกว่านางเสียอีกตอนนี้ ท่านปู่เหยามาแต่เช้าเลยนะเจ้าคะ ได้ยินเจ้าอิงวาเอ่ยทักทายเสียงใสหลี่เหยาก็เอาแต่หัวเราะด้วยความเขินอาย เมื่อคืนเขาพลิกตัวไปมาทั้งคืนมันห้ามความตื่นเต้นไม่ได้จริงๆ เพิ่งมาก่อนไม่นานนี่เองว่าแต่มีอะไรให้ช่วยบ้างไหม ไม่มีหรอกเจ้าค่ะงานพวกนี้ให้คนอื่นยกแทนว่าแต่คนผู้นั้นคือใครหรือเจ้าคะ หญิงสาวมองไปยังเบื้องหลังของปรมาจารย์หลี่เหยาเห็นเป็นชายวัยกลางคนทำหน้าไม่ค่อยสบายใจนักอยู่ด้านหลังของเขา หลี่เหยาส่งเสียงในลำคอขึ้นมาทันทีมองคนเบื้องหลังด้วยหางตาด้วยความไม่พอใจ คนน่ารำคาญแถวนี้แหละบอกแล้วว่าไม่ต้องตามมาก็ยังจะดื้อรั้นไม่เลิก เจ้าอิงวาแอบขำในขณะที่หลี่จิ้งแทบจะหลั่งน้ำตา ไม่กี่วันก่อนไม่ใช่ท่านมีอาการป่วยจนต้องล้มหมอนนอนเสื่อเป็นเดือนไม่ใช่หรือ แต่อยู่ดีอยู่ดีกลับบอกจะมาเป็นผู้ช่วยปรมาจารย์เจ้าผู้นี้ เขาก็กลัวว่าหากอาการที่ดีขึ้นจะกลับมาอีกจะทำอย่างไร โถพ่อบุญธรรมเมื่อคืนท่านก็นอนนิดเดียวมัวแต่กังวลว่าจะมาไม่ทัน ข้าจะวางใจปล่อยให้ท่านมาคนเดียวได้อย่างไรขอรับ รู้แล้วน่าเจ้านี่พูดมากจริงขายหน้าคนอื่นหมดอิงอิงนี่ลูกชายบุญธรรมของปู่เอง หลี่จิ้งเรียกลุงจิ้งก็แล้วกันนะ หลี่เหยาทำเสียงหงุดหงิดเล็กน้อย ถึงแม้ว่าเขาจะแสดงสีหน้าเบื่อหน่ายแค่ไหน แต่นางก็สังเกตเห็นความสุขที่ฉายออกมาจากดวงตา ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนคงจะดีมากทีเดียว และคงเป็นห่วงบิดามากจริงๆถึงได้มาดูแลด้วยตัวเองเช่นนี้ เจ้าอิงวาเอ่ยทักทายบุตรชายของปรมาจารย์หลี่เหยา เขาอายุน่าจะสี่สิบกว่าท่าทางคล้ายบัณฑิตส่งยิ้มให้นางด้วยท่าทางใจดี ดูแล้วน่าจะมาจากสายงานเดียวกันกับบิดา เพียงแต่ไม่รู้ว่าตำแหน่งไหนเท่านั้น หวัดดีเจ้าค่ะลุงจิ้งข้าบอกแล้วนี่เจ้าคะว่าไม่ต้องรีบร้อน มาช้าหน่อยก็ไม่เป็นไร เอาเถอะไหนๆก็มาแล้วที่อยู่ในกล่องนี่คืออะไรหรือ หลี่เหยาชี้ไปยังหีบไม้ที่วางอยู่เต็มพื้นที่อยู่หลายกล่อง เจ้าอิงวาเปิดให้เขาดูเป็นตัวอย่างสองกล่อง ที่เป็นแท่งถ่านสีดำกับกล่องสีชอยคอสีฟ้าสดใสออกมาให้เขาสัมผัสดูเป็นตัวอย่าง นี่คือแท่งถ่านกับสีชอยคอจริงสิก่อนเริ่มวาดภาพข้าจะเอาภาพจำลองมาให้ดูก่อน เราจะลงพื้นที่ทั้งหมดเป็นแบบนั้นเจ้าค่ะ นี่มันสามารถวาดลงบนพื้นได้ทั้งหมดจริงหรือ จริงเจ้าค่ะในกระดาษข้าใช้สีน้ำแต่พื้นตรงกำแพงกับทางเดินข้าใช้แท่งถ่านวาดเป็นโครงร่างเอาไว้ก่อน การระบายด้วยสีชอยคอควรใช้บนผิวหยาบเพื่อให้พื้นผิวรอยที่ขรุขระสามารถรองรับเนื้อสีไว้ได้จากนั้นก็ลงสีตามนี้เลย มาครบแล้วเราค่อยมาสร้างมิติที่หลังด้วยสีเข้มหรือสีอ่อนกว่าสีเดิมเจ้าค่ะ ข้าจะบอกทีละจุดให้ปู่ทราบแล้วกันเจ้าค่ะ เริ่มจากจุดเล็กๆจะได้แก้ไขทัน ส่วนนี้เป็นชุดสวมทับก่อนทำงานนะเจ้าค่ะจะได้ไม่เลอะเทอะมาก เมื่อไหร่งานจะเริ่มสักทีข้ารอแทบไม่ไหวแล้ว ปรมาจารย์หลี่เหยาทดลองทาลงบนพื้นเป็นจุดเล็กๆแววตาเต็มไปด้วยความสนุกสนานบ่นออกมาเบาๆจนเจ้าอิงวาอดที่จะขำไม่ได้ที่เห็นปรมาจารย์หลี่เหยาที่คนยกย่องนับถือ กลายร่างเหมือนกับเด็กน้อยอายุเท่าลูกชายของนางไม่มีผิดยามได้ของเล่นชิ้นใหม่ครั้งแรก หลังจากฟังนิยายเสียงจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการฟังนิยายค่ะ